What's New ตัวถัดไปนะครับ Seismic Response Study สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับก็คือเราสามารถกำหนด Remote mass นะครับในงานที่เป็นงานวิเคราะห์ Response spectrum ได้ ซึ่งทำให้การกำหนดค่าชิ้นงานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะต้องวาดเป็นก้อนชิ้นงานเป็นน้ำหนักเข้าไป ตอนนี้ก็คือสามารถใช้คำสั่ง Remote mass ได้แล้วนะครับ ในโหมด Response spectrum ตรงนี้ สามารถกำหนด Remote mass ได้นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีการใส่ฟังก์ชันไปแล้วกำหนดให้มีมวลน้ำหนักนะครับ สามพันห้าร้อย กิโลติดอยู่ที่ชิ้นงานตรงนี้ แล้วก็วิเคราะห์ผลลัพธ์ออกมาได้ ซึ่งจากผลลัพธ์ตรงนี้เราก็จะเห็นว่างานของเราอาจจะมีการเสียรูปไปมากนะครับ ถ้าเกิดมีการรับน้ำหนักแล้วก็เกิดการสั่นสะเทือนแบบ Response spectrum ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขโมเดลนะครับ งานตัวนี้ก็มีการเพิ่มตัว support ด้านบนขึ้นมานะครับ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เสร็จแล้วเมื่อเราลองวิเคราะห์งานใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะ copy งานตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นตัว redesign นะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดตัววัสดุนะครับสำหรับชิ้นงานที่เพิ่มเข้ามาใหม่สองชิ้น Calculate Joint Group ใหม่ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รันผลลัพธ์อีกทีหนึ่งเห็นว่าได้ displacement มาแล้วนะครับ ซึ่งก็ลดลงจากเดิมนะค่อนข้างมาก เหลืออยู่ประมาณ สองจุดสี่ มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือ What's New ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นะครับ